สวัสดียามแลงครับ พ่อแม่พี่น้อง มาอัปเดตต่อนะครับ ก็เริ่ม เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ ใส่ขาหม้อน้ำหม้อออย นะครับ ใส่เพลาปั่นหน้าแล้วนะครับ คือ ทำเป็นทรงไทยเจริญครับ ทำเป็นระบบไทยเจริญนะครับ ก็ ตอนนี้เริ่มจะ ดามคอให้แข็งครับ แล้วจะใส่นะครับ นี่ก็ยึดแล้วครับปั๊มเรียบร้อย ก็ ทำประกอบคอเสร็จก็จะเกะจะดึงออกไปนะครับ ก็จะแกะไปทางหน้าเลยพี่น้อง ฝนก็ตกดีโพดพี่น้องเลย ฝนตกดีงาน ก็ไม่ค่อยเดิน นะครับ เอานี้ก็จะต่อออกมาอีกนะครับ แล้วก็ล่อนตะแกรง ก็มาไว้ฝั่งนี้นะครับแต่ก่อนอยู่ฝั่งนู้นครับ ก็จะแบ่งสายพานมาฝั่งนี้หน่อย เพื่อที่มันจะได้ไม่แน่นฝั่งนู้นนะครับเวลา service เปลี่ยนสายพานมันถึงง่ายหน่อย เหมือนคันเก่าครับ คันเก่าก็แบ่งมาไว้ฝั่งนี้ คันเก่าตัวเดียวกันเนี่ยครับ วิชาญแต่บิวเป็นทรงไทยเจริญไปแล้ว ตัวนี้ก็เหมือนกัน ทำสไตล์เดียวกันนะครับ ทำมาได้กี่วันแล้วเนี่ย ทำเมื่อต้นเดือนนะทำวันที่1เลยแหละ ประมาณลงมือเต็มที่วันที่1 23 วันแล้วนี่ สิ้นเดือนน่าจะได้ยกถังอุ้มขึ้นนะครับ ปีนี้ข้าวก็น้อยด้วยนะ ในเขตที่ผมลงนี่ ในพื้นที่ที่ผมลงน้ำท่วมเยอะครับ ตอนนี้น้ำกำลังมาเลยนะครับ ก็ ปากก็จะทำใหม่นะครับ ก็จะ ฟ้าบขึ้นมาอย่างนี้ครับ ให้มันโค้งๆหน่อย นะครับ ตัวนี้ก็จะตัดทิ้งครับใส่เบลเลอร์นะครับ เพื่อความทนทานและเงียบ ตั้งขาล่อนตะแกรงเนี่ย ตั้งใหม่ครับ2 วันนะครับเนี่ย ตัดออกแล้วก็เอาอันเก่าใส่ตัดออกแล้วก็เอาอันเก่าใส่ สนิมขึ้นมาแล้วครับ โดนฝนทุกวัน เดี๋ยวทำเสร็จก่อนเดี๋ยวจะสรุปค่าใช้จ่ายให้ฟังนะครับ ว่าเราบิวรถ1 คันนี่ จะหมดเยอะแค่ไหน ทีนี้ก็ นายช่างใหญ่ทำนะเดี๋ยวจะเจาะรูตรงนี้อยู่ ส่วน คันเก่าที่ทำไม่ได้ทำอย่างนี้นะครับขาพัดลม คล้ายๆกันแต่ไม่เหมือนกัน ก็บอกยกหน้ามาเดิมๆตัวเดียวนะครับแต่ ผมว่าจะใส่คู่นะครับ น่าจะดีกว่า ให้ดูความคืบหน้าก่อนครับ เดี๋ยว พบกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ